แล้วว่าวันนี้จะไม่มีการแถลงเกี่ยวกับอาการป่วยของหลวงปู่แสง รวมถึงเรื่องของบัญชีที่เกี่ยวข้องกันด้วยนะคะ ส่วนคนที่ออกมาจุดประเด็นเรื่องนี้อย่างหมอปลา ก็ได้ออกมาขอโทษแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่สำหรับที่วัดป่าอรัญญาวิเวก จังหวัดอำนาจเจริญที่เป็นวัดที่หลวงปู่แสงญาณวโรเดินทางไปจำพรรษา ยังปิดประตูทางเข้าเอาไว้ค่ะ ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปในวัดโดยเด็ดขาดมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีกรรมการวัดมาคอยดูแลความปลอดภัยอยู่หน้าวัดค่ะ ประตูด้านหน้าวัดป่าอรัญญาวิเวกตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญที่หลวงปู่แสงญาณวโรเดินทางไปจำพรรษาอยู่ หลังจากที่ออกจากที่พักสงฆ์ดงสว่างธรรมในอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร โดยที่ประตูปิดและห้ามบุคคลเข้าออกค่ะ มีรายงานว่าหลวงปู่แสงยังจำวัดอยู่ภายในกุฏิไม่อนุญาตให้ญาติโยมเข้ากราบนมัสการ มีตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญ รวมทั้งกรรมการวัดคอยดูแลความปลอดภัยอยู่บริเวณหน้าวัดตลอดเวลา ขณะเดียวกันมีญาติโยมและลูกศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงปู่แสงจะขอเข้าพบแต่ว่าทางวัดไม่อนุญาตนะคะ ให้เหตุผลบอกว่าอยากให้หลวงปู่ได้พักผ่อน จึงได้แต่ยืนจับกลุ่มคุยกันอยู่บริเวณประตูทางเข้าวัดเท่านั้น จากนั้นก็เดินทางกลับ ส่วนการแถลงข่าวถึงเรื่องเงินและอาการป่วยของหลวงปู่ พระในวัดยืนยันว่าวันนี้ไม่มีการแถลงข่าวใดๆทั้งสิ้นค่ะ
หลวงปู่นี่เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอด เดิมตั้งแต่สมัยท่านยังเราก็ยังเด็กอยู่ ท่านเนี่ยมีเมตตากับเด็กลูกหลานทุกคน แล้วอยู่พอได้ยินข่าวนี้เรารับไม่ได้เยันมองภาพหมอปลาดีกว่า ภาพที่หมอปลาไปทำข่าว เกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่เรียนเมนด้วย เหตุผลทำไมเห็นด้วย ถ้าคุณนั่งอยู่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เหมือนคุณมีการเตรียมการ คุณมีนักข่าวยืนเป็นแถวเลยเสื้อสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยถ้าเกิดเหตุนี้ ถ้าคุณมีความสำนึกเป็นพุทธบ้าง นิดหน่อยก็ยังดี คุณก็ต้องดึงออกมา เพราะหลวงปู่อยู่ในสภาพที่ไม่ปกติ ท่านป่วยแล้วท่านก็อายุมากจริงๆ แล้วท่านอายุ104 ปีนะ เท่าที่สอบถามมาเนี่ยท่านอายุมากแล้ว
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดป่าวังเลิงจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นวัดต้นสังกัดของหลวงปู่แสงญาณวโรนะคะ ปัจจุบันมีพระสุทธิธรรมโสพล เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามฝ่ายธรรมยุตดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัด ก็มีการให้ข้อมูลผ่านนายพิวัฒน์เกื้อสายบุญที่เป็นคนใกล้ชิดค่ะ ก็ระบุว่าหลวงปู่แสงอยู่สังกัดวัดป่าวังเลิงจริง จำพรรษาที่วัดป่าวังเลิงตั้งแต่ปี 2532 ถึง 2533 แต่จากนั้นก็ได้ออกไปจำพรรษาตามวัดตามสำนักสงฆ์ต่างๆ ซึ่งก็รวมถึงสำนักสงฆ์บ้านวนชัย อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรด้วย กรณีที่เกิดขึ้นทางวัดไม่ได้ตั้งกรรมการสอบค่ะ เพราะว่าเหตุเกิดขึ้นที่ยโสธรจึงเป็นหน้าที่รับผิดชอบของจังหวัดยโสธร แต่ยืนยันหลวงปู่แสงป่วยเป็นอัลไซเมอร์จริง มีอาการหลงลืมประกอบกับอายุที่มาก จึงไม่น่าจะมีเจตนาไม่ดีค่ะ